ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋านะคะกับการแกะงบกลุ่ม MEDIA ค่ะแหมพูดผิดพูดถูกเลยนะคะวันนี้เพราะว่าก็อยู่กับผู้เขียนหนังสือนะคะสำหรับใครที่อาจจะเคยเดินไปร้านหนังสือแล้วรู้สึกว่าอยากจะหาหนังสือเรื่องของการอ่านงบการเงินให้มันไม่ยากจนเกินไปน่าจะเคยเห็นหนังสือเล่มนี้ก็คืออ่านงบการเงินไม่ยากนั่นเองผู้เขียนหนังสือเล่มนี้อยู่กับเราตรงนี้นะคะนั่นก็คือเภสัชกรธวัชชัยทูปอ่อนนะคะหรือว่าพี่พืชนั่นเองใช่ไหมคะวันนี้เรียกพี่พืชละกันนะคะแบบฟังดูหลายคนตกใจตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าเป็นเภสัชกร
ใช่ครับ
แต่ว่าหลงรักเรื่องของการลงทุน
น่า
ลงทุนมานานยังคะพี่แอบถามก่อน
ประมาณ5ปีครับ
5 ปีแล้วก็เริ่มมาเขียนหนังสือ
ครับ ใช่
อ๋อแสดงว่าแบบแล้วก็วิธีเขียนหนังสือของพี่น่ารักมากเลยนะคะที่น่าชอบมากก็คือเขียนเป็น mind map ออกมาเลย
ครับ
นะคะใครอยากอ่านก็เข้าไปดูได้ใน Facebook ของพี่พืชนั่นเองนะคะอ่านงบการเงินไม่ยากพิมพ์ไปเลยนะคะในช่อง
ครับ อ่า
Search แต่วันนี้จะลองมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าไอ้ตัวที่บอกว่าไม่ยากเนี่ยเราลองมาดูกันซิว่าอย่างกลุ่ม
อือฮึ
Out of Home Media ที่เราคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
มันดูกันยังไงบ้างสัปดาห์ที่แล้วพี่พืชทิ้งท้ายไว้ว่าเราต้องดูงบที่สำคัญที่สุดก่อนก็คืองบกำไรขาดทุน
ครับ
นะอ้าวยังไงดีคะจะเริ่มกันตรงไหนดีคะพี่
ก็อันดับแรกเราก็ต้องมาดูความสามารถในการทำกำไร
ค่ะ
เนาะ
อ่ะ
อันแรกเลยนะครับก็คือรายได้
อ่าฮะ
นะครับ
ค่ะ
เวลาดูงบกำไรขาดทุนเนาะมันก็จะมีรายได้ที่แสดงให้เห็นนะครับหลังจากรายได้เนี่ยมันจะหักพวก
ค่ะ
cost of goods sold
อ่าฮะ
ออกไปนะครับ
ค่ะค่ะต้นทุนตรง
หัก ต้นทุนนะครับ
ค่ะ
ต้นทุนหักมาได้ไอ้ส่วนแรกก็คือกำไรขั้นต้นนะครับกำไรขั้นต้นเนี่ยมันก็จะหักพวกค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ
ค่าบริหารนู่นนี่นั่น SG&A
S ใช่ SG นะครับก็จะกลายมาเป็น EBIT
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นก็จะหักพวกดอกเบี้ยแล้วก็ภาษีออกไปมันก็จะเป็น
ค่ะ
net profit จะ
คือกำไรสุทธิ
ใช่ส่วนที่น่าสนใจจะเป็นตรงกำไรขั้นต้น
ค่ะ
นะครับว่าหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเขายังเหลืออยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์นะ
คือดูที่กำไรขั้นต้นเพราะฉะนั้นเรามาดูของจริงกันดีกว่าซึ่งของจริงในวันนี้เนี่ยก็คือหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็อยู่ในกลุ่ม
ครับ โอเค
Out of Home Media เนี่ยแหละแต่เราจะไม่บอกว่าเป็นหุ้นตัวไหนนะคะเพราะว่าเรายกขึ้นมาเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นเนาะอ่ะมาดูกันในของจริงอันนี้เราหยิบมาจากตลาดหลักทรัพย์เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์
ครับผม
set.or.th เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
เราจะตีความอะไรตรงไหนได้ยังไงบ้างคะพี่
จริงๆ set.or.th เนี่ยทำมาค่อนข้างดีแล้วนะครับก็คือ
ค่ะ
สรุปเป็นปีๆเพื่อให้เห็นการเปรียบเทียบเนาะให้เห็นการเติบโตจริงๆการดูงบกำไรขาดทุนจำเป็นที่จะต้องดูหลายๆปี
ค่ะ ค่ะ
เปรียบเทียบกันนะครับเพื่อให้เห็นการเติบโตว่าเป็นยังไงนะครับ
อ่าฮะ
ก็ดูรายได้นะฮะรายได้รวม
ค่ะ
นะครับจะเห็นว่าในปี56นี่อยู่ที่ 2,000 800 ล้าน
อืม
นะครับเติบโตขึ้นมากลายเป็น 3,000 กว่าล้าน
อืม
นะครับตัวนี้ก็ดู 9 เดือนนะครับ
อ่า
เทียบกับปัจจุบันนะครับก็
ค่ะอืม
drop ลงนิดนึง
อืมอืม
นะครับ 2,500 ล้านก็เหลือ 2,400 นะ
ค่ะ
แต่นี้ยังไม่จบนะครับก็
อืม
รายได้รวมนะครับ
อืม หักค่าใช้จ่าย
หักค่าใช้จ่ายก็
อืม จะมีค่าใช้จ่ายต้นทุนขายต่างๆรวมค่าใช้จ่ายออกมาคือบรรทัดนี้ 1,420 ล้านในช่วง9เดือนแรกถูกต้องไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
อืม
ก็ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นนะ
อ่าฮะค่าใช้จ่ายเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเทรนด์ที่เพิ่มขึ้นนะคะจากปีก่อนหน้า
ครับ แล้วก็
อ่า
หัก อาจจะกลายเป็น EBITDA
ค่ะ
ก็เหลืออยู่ที่
ค่ะ
1,145 นะครับอันนี้ก็
อือฮึ
drop ลงนิดหนึ่งเหมือนกันก็ตามเทรนด์ของมันเนาะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็มีค่าเสื่อมค่าจัดจำหน่ายเท่านี้นะครับ
อือฮึ อืม
กำไร ก่อนหักดอกเบี้ยก็
ลดลงเหมือนกัน
EBIT ครับ
นะคะ
ลดลงเหมือนกัน
อ่าฮะ
กำไรขาดทุนสุทธิ
อืม
เน็ตนะครับก็จะอยู่ที่800กว่าล้าน
อ่า อ่า
นะเมื่อเทียบกับ9อันนี้9เดือนเนาะ
ค่ะ
9เดือนปีที่แล้วอยู่ที่950ล้าน
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่คืองบกำไรขาดทุนที่ทำให้เราเห็น
ครับ
ว่าเทรนด์แนวโน้มของบริษัทเนี้ยนะคะถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าสักปี57ปี56รายได้เขาดูเหมือนจะลดลง
อือฮึ
ในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายเขาในบางส่วนดูเหมือนจะเพิ่มขึ้น
ใช่
มันจะมาจากตรงไหนเราต้องไปหาคำตอบต่อที่จุดไหนต่อคะพี่
มันจะต้องดู คือดูรายละเอียดเพิ่มเติม
อ่าฮะ
มันจะเป็นในเรื่องของโน้ต
หมายเหตุประกอบงบการเงินนะคะซึ่งเขาก็จะมีบอกต่อไปนี่คืองบแรกที่จะทำให้เราเข้าใจว่าการดำเนินงานที่ผ่านมาของบริษัทนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ใช่ครับ ใช่ อ่าฮะ
นอกจากนั้นเราจะดูอะไรกันต่อคะ
ครับ ดูงบดุลครับ งบดุลเนี่ยมันเหมือนกับจะเรียกว่าไง จริงๆเขาใช้ชื่อว่าเป็นงบแสดงฐานะทางการเงินเนาะ
ค่ะอืม
มันก็เหมือนกับเรานี่แหละ
อืม
ว่ามีฐานะเป็นยังไง
อ่า
นะครับมันจะแบ่งเป็น3ส่วนเนาะ
ค่ะ
ทรัพย์สินเท่ากับหนี้สินบวกทุน
อืม อืม
นะครับ ก็มาแยกก่อนนะครับอันนี้เห็นเยอะๆนี้อย่าเพิ่งตกใจ
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของเฉพาะส่วนของทรัพย์สินนะครับมันก็จะมีเขาก็จะต้องแจ้งรายละเอียดให้กับเราดูว่าทรัพย์สินเนี่ยมันจะแบ่งเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
ก็มีอยู่2ตัวใหญ่ๆนะครับก็คือทรัพย์สินที่มันหมุนเวียน
อืม อืม
ทรัพย์สินที่มันหมุนเวียนก็คือตัวที่มันสามารถแปลงเป็นเงินได้ค่อนข้างไว
ค่ะ
นะครับก็มีทั้งหมดประมาณ20กว่าล้านใช่ไหม
อือฮึอือฮึ
นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นพวก อาคาร ที่ดินอะไรที่มันเป็นทรัพย์สินที่มันไม่หมุนเวียนหรือว่าจะต้องใช้เวลามากกว่า1ปี
ค่ะ อืม
นะครับ ทรัพย์สินไม่หมุนเวียนนะครับก็ดูช่องนี้ก็อยู่ที่2,000
อืม
ล้าน
ค่ะ2,000 กว่าล้านอืม
นะครับ ใช่แล้วก็รวมทรัพย์สินก็คือรวม ตัวที่หมุนเวียนกับไม่หมุนเวียน
ค่ะ
นะครับมารวมกัน
อืม
อยู่ที่ 3,000 กว่าล้าน
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นตัวงบดุลแรกที่ทำให้เราเห็นว่าตัวสินทรัพย์ของเขาเนี่ย
อือฮึ
สินทรัพย์ที่เหมือนเสมือนเงินสดเลยสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายๆสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณ20ล้าน
ใช่ อ่า
ขออภัย 1,270 ล้านใช่ไหมคะก็ถือว่าเป็น1ใน3ของสินทรัพย์ทั้งหมด
1,270 ครับ ครับ
นะเขาก็มีสินทรัพย์หนักๆที่เขาลงทุนไปเนี่ยอีกประมาณ 2,000 ล้านนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเริ่มเห็นโครงสร้างของบริษัทเขาละนะคะนี่คือในส่วนของสินทรัพย์เรามาดูในส่วนของหนี้สินกันบ้างหนี้สินเขาเป็นยังไงบ้างคะถ้าวิเคราะห์ตรงนี้
2,000 กว่าล้านใช่ ครับ ครับก็ หนี้สินเนาะมันก็จะ
อืม
แจ้งรายละเอียดเหมือนกันเหมือนกับส่วนของทรัพย์สินนะครับก็จะเป็นหนี้สินหมุนเวียนและก็ไม่หมุนเวียนนะครับหนี้สินหมุนเวียน
ค่ะ อืม ค่ะอืม
ปึ๊บปึ๊บ
อืม
ประมาณ1,000 ล้านนะครับแล้วก็หนี้สินไม่หมุนเวียนอยู่ที่28 ล้าน
ค่ะ 28 ล้านอืมอืม
ก็แสดงว่า หนี้สินส่วนใหญ่เนี่ยมัน จะ หมดภายในปี
อืม
นะครับไอ้ส่วนที่มากกว่า1ปีมีอยู่นิดเดียว
ค่ะ อ่า อ่า
นั่นเองนะครับ
ค่ะก็หมายความว่าต้นทุนทางการเงินเขาส่วนใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้มาจากการกู้ยืมอะไรมากนักถูกต้องไหมคะ
ระยะยาวใช่ ครับ
เงินสินทรัพย์หมุนเวียนตรงนี้ก็คือสินทรัพย์ที่เขาเอามาใช้ในการดำเนินงานเงินกู้ที่เขาเอามาใช้ในการดำเนินงาน
อ่าฮะ
ก็จะเป็นเงินกู้ระยะสั้นๆอะไรแบบนี้หรือว่าวงเงินแบงก์วงเงิน
ใช่
OD อะไรก็ว่าไปตามที่เราจะจินตนาการกัน
ครับ
นะคะอ่ะนอกจากนั้นในส่วนของผู้ถือหุ้น
ส่วนนี้ก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นหรือว่าเป็นส่วนของความมั่งคั่ง
ค่ะ อืม
ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็อยู่ที่ 2,300 ล้านเมื่อกี้ทรัพย์สินมี
อืม
3,000 ล้านถูกต้องไหมครับ
ค่ะใช่
มีหนี้สิน 1,000 ล้าน
อืม
แล้วก็มีส่วนของผู้ถือหุ้น 2,000 ล้าน
2,300 ล้านอืม
ใช่จริงๆหนี้สินเนี่ย ไม่ควรจะเกินครึ่ง
อืม
ของทรัพย์สินนะครับคนเราก็เหมือนกันนะ
ค่ะ อ่า
ไม่ควรมีหนี้เกิน
อ่า
50% ของรายได้
ค่ะ
นะ
อ่าก็จะทำให้เรารู้ว่าโอเคบริษัทนี้ฐานะทางการเงินโอเคนะเพราะว่าหนี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะแล้วหนี้ที่เป็นระยะยาวเนี่ยก็ไม่ใช่สัดส่วนที่เยอะ
ใช่ครับ ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือถือว่าบริษัทกำลังดำเนินงานด้วยฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง
ใช่ครับ
ถ้าเปรียบเทียบจากตรงนี้นี่คืองบดุลที่บอกเรา
ครับ ครับผม
นอกจากงบดุลแล้วพี่บอกว่ามี3งบที่ต้องดูถูกต้องไหมคะงบกำไรขาดทุนงบดุลและอีกงบหนึ่งคืออะไรคะ
ครับ ก็คืองบกระแสเงินสดนะครับงบกระแสเงินสดจะว่าด้วยกิจกรรม
อืม ค่ะ
<laughs> มีทั้งหมด3กิจกรรมด้วยกัน
อืม
ก็คือกิจกรรมดำเนินงาน
ค่ะ
ก็คือการทำธุรกิจของเขานี่แหละว่า
อืมอืม
มีกำไรขาดทุนหรืออะไรยังไงนะครับ2เป็นกิจกรรมการลงทุน
ค่ะ อืม
มีการลงทุนเพิ่มไหมหรือว่ามีการเซ้งของออกไปขายกิจการออกไปนะครับ3ก็คือกิจกรรมจัดหาเงิน
ค่ะ อ่า อืม
มันจะว่าด้วยการไหลเนาะมันคือกระแสนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
งบตรงนี้มันก็จะมีเครื่องหมาย
อืม
บวกลบ
อืม
นะครับถ้าบวกคือไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าบวกคือเงินไหลเข้า
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับถ้าลบก็คือเงินไหลออกจากตัวเรา
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น กิจกรรมในการดำเนินงานเนี่ยมันตัวเลขมันก็ควรที่จะเป็นบวก
ค่ะ
ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ว่าทำธุรกิจมันก็ต้องมีรายได้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีควรจะเป็นบวกนะครับ
อ่า อืม ค่ะ
กิจกรรมในการลงทุนนะครับส่วนนี้
อืม
ก็คือถ้าเกิดเงินไหลออกก็คือลบถูกต้องไหม
อ่า ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการลงทุนก็คือการเอาเงินของเราลงไปลงทุนเพราะฉะนั้นมันก็ควรที่จะเป็นลบถ้าเป็นบวกจะเป็นในเรื่องของอะไรได้บ้างก็คือการขาย
อือฮึ อ่า ขายสินทรัพย์ตัวเองอืมเออหรือว่าขายของเก่ากินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ขายออกไป
<laughs> ขายแบบว่า
ถูกต้องซึ่งมัน
มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เป็นแนวโน้มที่ไม่ค่อยดีนะครับและสุดท้ายก็คือกิจกรรม
โอเค อ่ะ
ในการจัดหาเงิน
ค่ะ
การจัดหาเงินก็คือการไปกู้อะไรมาใช่ไหมครับ
อืม อืม
ก็ส่วนนี้ ถ้าเราไปกู้มามันก็จะเป็นบวกนะครับ
บวก เพราะเงินเข้ามาหาเราเข้ามาหาบริษัท
ถูกต้องแต่ถ้าเกิดเราจ่ายส่วนนี้ออกไปเงินมันก็จะเป็นลบ
ค่ะ อ่า
นะครับการจ่ายหนี้มันก็มีส่วนที่ดีนะครับเพราะว่าพวกค่าดอกเบี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ลดลงใช่เงินเหลือมากขึ้นก็จะเอามาจ่ายให้กับนักลงทุนที่มากขึ้น
อืม อ่าก็จะลดลง ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นบวกล่ะก็แปลว่าบริษัทนั้นอาจจะมีการเพิ่มทุน
ถูกต้องเพิ่มทุนกู้
กู้อะไรก็มามากขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ หาเงิน
หาเงินเพราะฉะนั้น
<laughs> ครับผม
ก็ต้องไปดูว่า ไอ้บริษัทเขาเนี่ยนะคะกำลังทำอะไรอยู่
อือฮึ ครับ
มีแนวนโยบายแบบไหนถ้าเขากำลังขยายงานอยู่กำลังขยายกิจการอยู่การลงทุนเยอะๆอาจจะสอดคล้องกัน
อือฮึ ครับ
ไม่ใช่เรื่องแปลกถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่
หรือถ้าบริษัทเขาบอกว่ากำลังอยู่ในภาวะที่ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ละไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะละนะคะ
อือฮึ
เติบโตมาสักระดับหนึ่งแล้วก็ทยอยจ่ายคืนหนี้เงินกู้ทยอยจ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้น
อืม
ไอ้เงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงินจะติดลบก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
ครับ
ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันมีความหมายมันมีนัยยะที่ต้องเอามาประกอบกันเป็นจิ๊กซอว์ภาพใหญ่
ครับ ถูกต้องครับ
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้คืองบหลักๆที่เราดูกันเราเริ่มเห็นภาพกันไปแล้วนะคะว่าบริษัท
อือฮึ
Out of Home Media เนี่ยจริงๆก็ใช้เงินลงทุนพอสมควรเหมือนกันแล้วก็มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะขยายการถ้าตีความตรงนี้ก็คือขยายการเติบโตของอุตสาหกรรมนี้ในอนาคต
ครับ อือฮึ
นะแต่ว่าถ้าสำหรับนักลงทุนที่มาอ่านงบแบบนี้แล้วเนี่ยเอาข้อควรระวังหลักๆที่เราจะต้องคอยติดตามหรือว่าคอยมี question mark ไว้ตลอดเลยเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ข้อควรระวังก็คืออย่างแรกเลยนะครับเพราะว่าธุรกิจนี้ มันจะ มันคือกระแส
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมาไว
อา
ไปไวเหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนดาราครับอันนี้ดูอย่างนี้ดีกว่านะเหมือนดาราที่จะดังขึ้นมาจากรายการหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืมอืมอืม ค่ะ อืมอืมอืม
ดังเป็นพลุแตกภายในวันเดียวแต่หลังจากนั้นคือดังเนี่ยก็ยากแล้วนะ
ค่ะ อา
แต่การรักษากระแสของตัวเองให้มันดังต่อไปอ่ะ
อืม อืม
อันนั้นจะยากยิ่งกว่านะครับ
ค่ะอา
media มันก็จะเหมือนกันมันก็จะ
อืม
ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงใช่
ขึ้นๆลงๆอืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ หัวใจของ
อืม
media เนี่ยคือการทำคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหา
ค่ะ อืม
นะครับถ้าคอนเทนต์ดี
อืม
โฆษณาก็จะมา
อา
รายได้ก็จะดีขึ้นถูกต้องไหมครับแล้วก็
ดีอืม
หรือว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นช่องทาง
อา ค่ะ
นะครับเป็นช่องทางที่ทำให้คนสังเกตเห็น
อืม อืมอืมอืม
หรือว่า ไม่รู้จะดูอะไร
คือโดดเด่นน่ะโดดเด่นน่ะอืม
โดดเด่น มันก็ ดูเห็นไปเองไม่ต้องทำคอนเทนต์ก็ได้
ค่ะ อืม
ไม่ต้อง ทำอะไรให้มันน่าสนใจแต่ว่า
ค่ะ
มันผ่านตา
คือ คือขายความโดดเด่นของตัวเอง
อ่า ใช่
มันก็จะทำให้เกิดเป็นมุมบวกขึ้นมาได้
ใช่ ใช่
โดยที่อาจจะไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
และอีกมิติหนึ่งก็คือคู่แข่งเยอะมาก
เยอะเยอะ
อืม
มากๆแล้วก็
อืม
มันไม่มีกำแพงธุรกิจครับใครอยากที่จะเข้ามาในธุรกิจนี้ก็สามารถทำได้แล้วก็เงินทุนมันจะไม่สูงเหมือนทำธุรกิจอื่นๆด้วย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อาโอเคถึงแม้ว่าเราจะเห็นจากงบว่าเขามีการลงทุนอย่างต่อเนื่องเหมือนกันเนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับธุรกิจอื่นๆแล้วเนี่ยธุรกิจอื่นอาจจะลงทุนเยอะกว่า
ครับ ใช่
ธุรกิจนี้ barrier of entry อาจจะต่ำหน่อยเพราะฉะนั้นแล้วคู่แข่งก็จะเยอะ
ใช่
อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังแล้วก็เห็นภาพอยู่ตลอดเวลาเวลาที่เรามาแกะงบในกลุ่ม
ครับผม ถูกต้องครับ
MEDIA นั่นเองนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วยังมีอีกยังมีในแง่มุมของอย่างตัวแรกที่น่าถามไป
อืม อืม ครับ
ตอนที่เราดูในงบกำไรขาดทุน
อืม
ว่าเอ๊ะแล้วทำไมตัวเลขมันถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมรายได้เขาถึงลดลงจากปีก่อนหน้า
อืม
ทำไมค่าใช้จ่ายเขาถึงมากขึ้น มันเกิดจากอะไร มันหาคำตอบได้จากตรงไหน พี่พืชบอกว่าให้ดูจากหมายเหตุประกอบงบการเงิน
ใช่ครับ
นะคะ หมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ยมันจะบอกอะไรเราบ้างคะ
จริงๆเป็นสิ่งที่ควรอ่าน
อืม
แรกๆเลยนะในการอ่านงบการเงิน
ค่ะ เออ
นะครับก็คือมันจะเป็นตัวที่อธิบายเหมือนกับงบการเงินเนี่ยเขาจะบอกเป็นตัวเลขถูกต้องไหมฮะมันจะไม่รู้หรอกว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเรามาอ่านหมายเหตุประกอบงบปุ๊บมันจะรู้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ว่าตัวเลขมีการเติบโตตรงนี้เพราะอะไร
ค่ะ
มี drop เพราะอะไรเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมหรืออะไรยังไงเขาจะมีการอธิบายไว้อยู่ในนั้นหมดเลยหรือว่าการหักค่าเสื่อม
อืม อืม ค่ะ อา
อะไรพวกเนี้ย การหักค่าเสื่อมของแต่ละบริษัทก็
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันด้วยอยู่ที่
อืมอืมอืม
นโยบายของบริษัทว่าจะมีการหักค่าเสื่อม
ค่ะ
ในรูปแบบไหนอาจจะหักเท่ากันทุกๆปี10 ปีหมดอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะหักตามการใช้งานจริงหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืองบหลักๆที่เรามาดูกันนะคะตั้งแต่งบดุลงบกำไรขาดทุนงบกระแสเงินสดต่อเนื่องมาถึงหมายเหตุประกอบงบการเงินของกลุ่ม Out of Home Media นั่นเองนะคะแต่ว่าพอเราได้เห็นตัวเลขที่เป็น raw data หรือข้อมูลดิบจากงบการเงินของเขาแล้วเนี่ยนักลงทุนเองจะมีวิธีเอามาตีความกันต่ออย่างไรเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวให้พี่พืชอยู่กับเราต่ออีกเทปหนึ่งจะมาเฉลยให้ฟังกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปหัดอ่านงบตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไว้นะคะว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่เขาเปิดเผยแล้วก็สามารถหาอ่านได้ง่ายๆเลยนะคะทางเว็บไซต์
ครับ
set.or.th นั่นเองส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วทั้งพี่พืชทีน่าและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ